คนให้เข้ากันนะคะ เลยนะคะ กินกับผักนะคะพริกกะปิค่ะ
Clear River
ค่ะวันนี้นะคะเคลียร์จะตำพริกกะปินะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ก็มีนะคะกะปิค่ะ น้ำปลานะคะ มะนาวค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ พริกค่ะ กระเทียมนะคะ มะเขือพวงค่ะ พริกซอยค่ะ ผงนัวและผงชูรสนะคะกะปินะคะห่อใบขมิ้นค่ะ แล้วก็เอามาย่างไฟ ครกเลยนะคะ พริกชี้ฟ้าค่ะสิบเม็ดแล้วก็กระเทียมหนึ่งหัวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะกะปินะคะกะปิห่อด้วยใบขมิ้นค่ะห่อมากเลยค่ะนี่ค่ะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนแกง แล้วก็โขลกเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะแหลกแล้วนะคะปรุงรสเลยค่ะ น้ำเชื่อมค่ะหนึ่งช้อนกับแกง มะนาวค่ะสองลูกค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลาค่ะสองช้อนแกง คนให้เข้ากันนะคะฟ้าซอย มะเขือพวงค่ะยี่สิบลูกพริกชี้ฟ้าสิบเม็ด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ กินกับผักเสร็จแล้วนะคะพริกกะปิค่ะ ง่ายๆนะคะ สูตรเคลียร์เองกินกันดูนะคะพริกกะปิทำง่ายๆค่ะ
เพื่อนๆลองไปทำ
เนี่ยทำตามเคลียร์ได้เลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย